เก็บน้อยหน่าให้แก่จัดมีวิธีสังเกตอย่างไรวันนี้เราจะพาไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะมาต่อกันเรื่องของน้อยหน่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยพาทำเรื่องของน้อยหน่านะครับมาตั้งแต่ในเรื่องของการบำรุงต้นนะครับทำให้ติดดอกนะครับแล้วก็มีผลเล็กๆขึ้นมานะครับแล้วก็ห่อผลแล้วก็ทำในเรื่องของแมลงศัตรูพืชนะครับที่เข้ามา ทำลายในเรื่องของผลน้อยหน่าของเราก็คือเจ้าตัวเพี้ยนั่นเองนะครับ คราวนี้ การเก็บน้อยหน่าของเรานะครับเมื่อเขาได้ ผลที่โตสมบูรณ์แล้วและพร้อมจะเก็บเกี่ยวเนี่ยจะมีวิธีการ มาดูอย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้ได้ น้อยหน่าที่แก่จัดนะครับ วันนี้เองผมจะพามาดูเทคนิคในเรื่องของการเก็บน้อยหน่าให้ได้น้อยหน่าที่แก่จัดนะครับแล้วก็ ไม่ได้เก็บที่มันอ่อนเกินไปแล้วทำให้เกิดการกระด้างนะครับเวลาเอาไปบ่มแล้วเนี่ยมันจะกระด้างมันจะไม่หวานนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ถ้าเราเก็บน้อยหน่าที่แก่จัดนะครับ ผลของเขาเนี่ย ถ้าเป็นน้อยหน่าที่เป็นน้อยหน่าหนังนะครับหรือเป็นน้อยหน่ากระดูกที่เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับหรือเป็นน้อยหน่าที่เขาเรียกว่าตาห่างนะครับที่เป็นเหมือนที่ผมถือแบบนี้นะครับ ซึ่งจะสามารถสังเกตได้นะครับว่าตาเนี่ย ของน้อยหน่าเขาจะขาวขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขาวขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับว่าอีตัวเนี้ยคือแก่จัด เวลาเราเก็บมาบ่มเนี่ยประมาณคืนถึง2คืนนะครับมันก็จะสุกแล้วรสชาติของน้อยหน่าเองเนี่ยก็จะได้ที่เขาเรียกว่าได้ที่หวานเจี๊ยบ แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของเขาเรียกว่ากระด้างนะครับกระด้างเนี่ยหมายถึงว่าเราเก็บน้อยหน่าที่มันไม่แก่จัดมานะครับแล้วก็เอามาบ่ม พอบ่มเนี่ยเขาเรียกว่ามัน เขาเรียกว่ามันแค่นสุกมันแค่นสุกก็คือจำใจสุก พอมันจำใจสุกมันก็ไม่หวานครับ ไม่หวานก็ผ่านไปว่าคนพอได้ทานแล้วก็บอกว่าโอ้โหน้อยหน่าพันนี้ทานไม่อร่อยเลยแต่จริงๆบางครั้งเนี่ยคือเวลาหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเราไปซื้อที่ท้องตลาดมา พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไปเก็บ จาก สวนมาขายเองบ้างรับซื้อมาขายต่อบ้างก็คือ บางทีมันก็จะมีลูกที่เก็บคละกันมาแล้วมันทำให้ผลเนี่ยที่มันไม่แก่จัดเนี่ยก็คละมาด้วยพอคนไปซื้อเนี่ยก็ทำให้ได้น้อยหน่าที่มัน ไม่จัดมามันก็ไม่อร่อยคราวนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ระหว่าง ต้นนี้เองคือ ฝ้ายเขียวเกษตร2นะครับ เราทำกันมาตั้งแต่ติดดอกนะครับติดผลบำรุงผลคราวนี้เราจะมาดูในเรื่องของการเก็บว่าผลที่แก่จัดเนี่ยเรามีวิธีการสังเกตยังไงนะครับแล้วก็เป็นน้อยหน่าพื้นเมืองนะครับน้อยหน่าทั่วไปนี่เป็นน้อยหน่าหนังที่เป็นน้อยหน่าบ้านๆนะครับ ไปแย่งกันลอกมา เราจะมีวิธีการสังเกตยังไงเพื่อให้ได้น้อยหน่าที่มันแก่จัดเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันเดี๋ยวผมจะอธิบายในวิดีโอแล้วก็ จะมีในเรื่องของผลน้อยหน่าเนี่ยประกอบไปด้วยเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่า ครับคราวนี้เรามาดูกันที่ต้นนะครับว่าเจ้า น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตร2เราเนี่ย มันเริ่มแก่นะครับมันจะมี ลักษณะอย่างไรนะครับถ้าเทียบกันกับน้อยหน่าหนังนะครับที่เป็นน้อยหน่าหนังพื้นเมืองที่เป็นน้อยหน่าตาปูดนะครับเพราะว่าถ้าฝ้ายเขียวเกษตร2เนี่ยจะเป็นน้อยหน่าที่เป็นตาเรียบนะครับจะเทียบกันผมจะเทียบให้ดูนะครับระหว่างฝ้ายเขียวเนี่ยให้เรามาดูตาเขาจะ เต่งออกมาแบบนี้นะครับก็คือเขาจะเรียบขึ้นมาแล้วก็ ตาที่มันเคยเป็นตาลึกๆเนี่ย มันจะตื้นขึ้นมานะครับ ผิวของ น้อยหน่าเนี่ยจะตื้นขึ้นมานะครับ เนี่ยอันนี้คือลูกที่ยังไม่แก่เนาะตามันก็จะลึกๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดตัวนี้เองเนี่ย มันเริ่มแก่แต่ก็คือ เริ่มจะแก่เต็มที่นะครับตาก็จะ ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ ผิวจากที่เคยลึกนะครับ เขาก็จะตื้นลงนะครับแต่ถ้าเกิดเราเทียบกันกับน้อยหน่า ทั่วไปนะครับเป็นน้อยหน่าหนังบ้านๆนะครับลูก ประมาณ2ขีดนะครับ คือน้อยหน่าหนังบ้านๆเราเนี่ยจะสังเกตได้จากตานะครับก็คือตา จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นร่องเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยคือแก่จัดเราสามารถที่จะ ไปเก็บเอามาบ่มได้เลยไม่เกิน2คืนนะครับ น้อยหน่าก็จะสุกหวานเจี๊ยบนะครับยิ่งถ้าเป็นน้อยหน่า ฝ้ายเขียวเกษตร2เนี่ยตัวนี้หวานจัดเลยนะครับสำหรับคนชอบน้อยหน่าฝ้ายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นน้อยหน่าพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยผมบอกเลยว่าลักษณะที่ผมบอกไปนะครับว่าตาเนี่ยมันเป็นลักษณะสีขาวแบบนี้ แก่จัดหรือไม่แก่จัดคิดดูผมไปเก็บมานี่คือ นี่ครับ สุกคาต้นเลยถือว่าช้านะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ เราเอามาเทียบให้ดูนะครับว่า ผลน้อยหน่าเนี่ยที่ มันแก่จัดเนี่ยมันดูอย่างไรนะครับเนี่ยครับอันนี้อีกลูกหนึ่งที่เป็นน้อยหน่าพันธุ์พื้นเมืองอันนี้คือ มันอยู่บนยอดนะครับก็ไม่ได้ดูเพลี้ยก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย นะครับเนี่ยตาสีขาวตรงนี้ก็คือเก็บมาบ่มได้เลยอันนี้ยังไม่สุกนะครับ เนี่ยครับอย่างนี้เลย คือมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับเพลี้ยแป้งกับ น้อยหน่าเนี่ยถ้าเกิดกำจัดไม่ดีก็คือเนี่ยอย่างที่ ผมทำให้ดูเนี่ยก็คือจะเยอะแบบนี้นะครับง่ายๆก็คือน้ำ ผสมผงซักฟอกครับ ฉีดให้เปียกเลยรับรองตายหมดแน่นอนนะครับเหมือนที่ผมพาทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการเก็บน้อยหน่าให้ได้ ผลน้อยหน่าที่แก่จัดนะครับ เป็นไงครับได้ไปดูในเรื่องของการเก็บน้อยหน่านะครับเก็บยังไงให้มันแก่จัดเก็บอย่างไรให้ได้น้อยหน่าที่มีรสชาติดีนะครับก็ลองเอาวิธีตามในวิดีโอนะครับที่ผมอธิบายไปนะครับเอาไปประกอบนะครับสำหรับท่านที่ปลูกน้อยหน่าไว้ทานเองไม่ว่าจะเป็นน้อยหน่าต่างประเทศน้อยหน่าพันธุ์พื้นเมือง น้อยหน่าอะไรก็ช่างที่เราปลูกนะครับวิธีนี่คือมันไม่หนีจากนี้เลย วิธีการสังเกตที่จะได้เป็นน้อยหน่าที่แก่จัดแล้วเวลามาบ่มเนี่ยรสชาติก็จะได้รสชาติที่หวานนะครับไม่ติด เขาเรียกว่าไม่ติด กระด้างนะครับหรือว่ามันไม่ติดจืดนะครับ คือถ้าเก็บแล้วมันไม่แก่จัดจืดแน่นอนอันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันทางถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ